เหนื่อยกับปัญหาเรื่องหญ้าและแรงงานหายากวันนี้ ขอนำเสนอเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางหรือตัดหญ้าในสวนผลไม้ระบบตัดใบค้อนตัดแรงตัดไวเศษหญ้าพุ่งไปด้านข้างตัวเครื่องมีล้อพยุงหลังยื่นออกจากซุ้มล้อ 80 เซนติเมตร ความสูง 120 เซนติเมตร นำมาประกอบใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 24-50 แรงใช้งานง่ายต่อเข้ากับระบบ TPO ของรถแทรกเตอร์ตัดได้ทั้งหญ้าและต้นไม้เล็กปากท่อพ่นปรับระดับระยะการพ่นได้รัศมีการพ่น 1-6 เมตรขึ้นกับความเร็วรอบเครื่องมี 2 รุ่นให้เลือกรุ่นหน้าตัดขนาด 60 เซนติเมตรกับรุ่นหน้าตัด 80 เซนติเมตร ตัวที่ทดสอบนี้เป็นรุ่นหน้าตัด 80 เซนติเมตร สูง 120 เซนติเมตร เหมาะมากกับการตัดหญ้าไหล่ทางตัดหญ้าในสวนผลไม้ปาล์มยางพารา เครื่องนี้ตัดตีป่นเป็นปุ๋ยพุ่งเข้าโคนต้นจบในรอบเดียว ลดการใช้แรงงานได้มาก ไม่ต้องมีคนมาคอยกวาดเก็บสนใจติดต่อช่างอ๊อดสุพรรณบุรี 0649563991